กฎข้อที่หนึ่งร้อยหก คิดหากฎใหม่ๆทุกวัน หรือนานๆครั้งก็ยังดี ในที่สุด ฉันก็พาคุณผู้อ่านเดินทางมาถึงกฎข้อสุดท้ายของเล่มนี้จนได้ ก็จัดเป็นสารพัดสารพันกฎ เพื่อชีวิตที่อิ่มเอมและประสบความสำเร็จ ฉันหวังอย่างนี้นะ แต่ถึงอย่างไร ภารกิจของนักเล่นกฎก็ยังไม่จบสิ้น แม้จะรู้ว่าเดินทางมาถึงเส้นชัยแล้วก็ตาม เพราะนักเล่นกฎที่ดีต้องไม่นั่งอ้อยอิงเอ้อระเหย ไม่พักยกจิบน้ำชา ยิ่งเมื่อไรที่คิดว่าตูแน่ บรรลุวิทยายุทธขั้นสุดยอด ก็เตรียมตัวหน้าแตกโดนประจานได้เลยค่ะ นักเล่นกฎที่ดีต้องก้าวไปไม่หยุดยั้ง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจินตนาการ เจ้าปัญญา หัวก้าวหน้า มีแบบฉบับเป็นของตัวเอง ฉันจึงระบุกฎข้อสุดท้ายไว้แบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่คุณคุณจะได้ต่อยอดแตกกิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ ไม่เฉยแฉะ แต่หาทางเพิ่มเติม ปรับปรุง สังคายนา เพาะต้นกล้าความคิดและพลิกโฉมกฎข้อต่างๆ ให้เกิดการก้าวกระโดดของชีวิต โปรดจำไว้ว่ากฎข้อต่างๆไม่ใช่การเปิดเผยสัจธรรมจากสวรรค์ แต่เป็นแค่ข้อคิดเตือนใจ เป็นดั่งจุดสตาร์ทให้ชีวิตคุณออกตัวใหม่ได้ทุกวัน ตราบใดที่หยิบยกไปใช้จนกลายเป็นกฎคู่บุญ ฉันเองก็พยายามเลี่ยงสุดตัวเพื่อไม่ให้มีแนวคิดแบบจืดชืด เสลอ เชย กาลเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง ตลกปกฮาลูกเดียว ที่ให้ทิปเพราะบริกรหันมาเห็นพอดี ไม่ติดดิน ไม่รู้จักชีวิต จงรักทุกๆคน อุดมคติที่ไม่มีวันเป็นจริงเช่น จงหันแก้มอีกข้างให้ศัตรู ซึ่งฉันคิดว่าคุณโดนตบหน้าอีกทีแน่ ทางที่ดีวิ่งหนีจะดีกว่า ตีฝีปากเล่นสำนวน คนทุกคนเปรียบดังสายรุ้งประดับโลก มิจฉาทิฐิเห็นเห็น ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นเหยื่อใคร แนวคิดที่ทำตามได้ยากมากๆ รวมไปถึงภาษิตซ้ำๆซากๆ แบบจำขี้ปากเขามาพูด และแนวคิดแบบเคียดแค้นชิงชังโลก ฉันก็ได้แต่หวังว่าคุณจะสามารถตั้งกฎขึ้นมาใช้ได้เอง และปฏิบัติตามกฎนั้นอย่างเคร่งครัด รวมทั้งพยายามสร้างกฎใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราได้เรียนรู้อะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะจากการสังเกตหรือเกิดปัญญาสว่างวาบวับมาในหัว ก็ขอให้ซึมซับรับไว้เพื่อเป็นช่องทางในการตั้งกฎข้อใหม่ไปเรื่อยๆ หรือตุนเก็บเป็นเสบียงปัญญาในวันหน้า ฉันอยากให้คุณคิดหากฎข้อใหม่ๆทุกวัน หรือจะนานๆครั้งก็ยังดี แล้วเอามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน เพื่อความสมบูรณ์ในรายละเอียดต่อไปค่ะ การเป็นนักเล่นกฎนั้นสนุกมาก ยิ่งเวลาได้เล่นเองหรือเห็นคนอื่นเล่น ก็จะยิ่งหลงไหลได้ปลื้มจนไม่อยากหยุดเล่น แต่ยังไงก็อย่าลืมที่ฉันเคยบอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นกฎข้อไหน ก็ไม่ต้องไปโพธนาให้ใครรู้เด็ดขาดว่าคุณกำลังเล่นกฎอยู่ ขอให้เก็บเรื่องต่างๆไว้เป็นความลับ เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย แต่กับฉันไม่เป็นไรค่ะ ไว้ใจได้ ก็เราเป็นนักเล่นกฎและนักสร้างกฎเหมือนกันนี่ ถ้าอยากคุยกัน ติดต่อมาได้ที่ใต้ลิงก์เลยค่ะ จะเป็นนักเล่นกฎที่ดีได้ คุณต้องทุ่มสุดตัว สู้งานหนัก มานะบากบั่น มีจิตใจใฝ่รู้ รักความก้าวหน้า ขยันขันแข็ง กระตือรือร้น ใจถึง เป็นไงเป็นกัน ยืนหยัดตั้งมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แม้จะถูกนินทาว่าหัวรั้น ไม่ว่าจะอย่างไร ก็ขอให้ตั้งหน้าตั้งตาเล่นกฎต่อไปค่ะ แล้วชีวิตคุณผู้ฟังจะอิ่มเอม มีความสุข มีความเจริญสมดังหวัง แต่ก็อย่าเร่งรัดเคี่ยวเข็นตัวเองจนเกินไป เพราะธรรมชาติของคนเรามันพลาดกันได้ และไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างฉันเองก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบแม้แต่น้อย ขอให้คุณผู้ฟังสนุกสนาน เบิกบานใจกับชีวิต เป็นคนเก่ง คนดี เหมือนอย่างที่ตั้งใจค่ะ